สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเกษตรนะครับผมชาวเกษตร วันนี้ไปเจอกับเรื่องของมะละกอนะครับ ใครที่ปลูกมะละกอแล้วก็มีผลผลิตออกมาแต่ว่าลูกมันเล็กใช่ไหม วันนี้มาดูคลิปนี้ให้จบนะ ปลูกมะละกอแล้วมะละกอมีอาการลูกเล็กแบบนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหม ติดผลไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพื่อนๆดูอะ เนี่ยอย่าปล่อยเอาไว้นะ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้กินลูกนะครับ เนี่ยดู ที่สวนใครเป็นแบบนี้รีบทำเลย มาวันนี้ผมจะพามาทำวิธีการบำรุงมะละกอ เนี่ยที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ ให้มันเป็นดอกที่สมบูรณ์ ต้นที่สมบูรณ์ ลูกที่สมบูรณ์ไปไปดูกัน ให้เพื่อนๆไปนำตัวนี้มานะครับ เนี่ย สองตัวนี้นะครับ ตัวเด็ดเลย ตัวนี้เป็นน้ำมันหอยนะ ซอสหอย ซอสหอยจะมีธาตุที่ว่าเป็นโพแทสเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ อยู่เยอะมากนะ ตัวนี้จะช่วยในการ บำรุงพวก บำรุงผลนะครับ พวกมะละกอนะ เราใช้ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอ้หมดพอดี อย่าบอกใครนะ ความลับผมขโมยแม่แม่บ้านมา แม่หมดพอดีบ่ อืมมันจะหมดพอดีมั้ง แอบขโมยแม่บ้านมาเนี่ย เห็นคนถามมาว่าอยากเห็นมะละกอ อยากเห็นมะละกอลูก ใหญ่ๆอวบๆตึงๆตึงๆเนาะ นะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้ผสมน้ำเข้าไป ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ จากผงชูรสเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ ประโยชน์ของเขาคือช่วยในการขยายผลเร่งการติดผลติดดอกนะครับ จากผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตจากผงชูรสนะ ใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เนี่ยง่าย กับมะละกอ ผมค่อนข้างเก่ง เพราะว่าผมปลูกต้นเดียวกินได้ทั้งปี <laughs> ไม่ใช่แค่กินคนเดียวนะครับ กินหลายหลายครัวเรือนด้วย อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้ ใช้เป็น น้ำหมักจากเปลือกไข่ ใช้อยู่หนึ่งแก้ว โอ้กลิ่นรายการเลย ใช้หนึ่งแก้วนะครับ แบบนี้นะ ส่วนระยะเวลาในการรดนะครับรด หนึ่งเดือนรดหนึ่งครั้งพอแล้วเพื่อนจะเห็นผลชัดเจนเลย เห็นผลแตกต่างชัดเจนเลยว่าดอกมะละกอจะไม่มีการร่วง แล้วก็ลูกมะละกอที่ติดมาจะมีความอวบ ความอวบมากๆนะครับ รดแค่เดือนละครั้งพอรดหลายครั้งอาจจะทำให้ลูกปริแตกออกมาได้นะ เนี่ย สำหรับใครที่ปลูกมะละกอแล้วลูกร่วงผลร่วงนะครับ ทำวิธีการนี้ไปใช้ได้เลย ไปเราไปรดราดกัน วิธีการใช้นะครับ ผมจะทำการรดราดไปที่โคนต้นของมะละกอนะครับ นี่นะ ผมทำการรดราดไปที่โคนต้นมะละกอนะครับ ผมปลูกมะละกออยู่ในกระบะปูนนะกระถางปูนนะครับ เนี่ย รดไปเลย สำคัญคือ ผมจะมีแอ่ง เนี่ย แอ่งเอาไว้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้นะ ปุ๋ยก็ไม่มีอะไรเป็นปุ๋ยขี้ไก่ ขี้วัวธรรมดาเนี่ยแหละเศษอาหารที่เหลือนะครับ ผมก็นำมาเทใส่ในหลุมนี้เนาะ นี่นะใครอยากทำให้มะละกอติดลูก ดกๆนำวิธีการนี้ไปใช้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเทจวกเดียวแล้วหายไปเลยนะเพื่อนนะ ค่อยๆเทไปนะครับค่อยๆเอาซึมไปนะครับ เพราะว่าผมปลูกในกระถางไง เนี่ยมันก็สามารถจำกัด วงล้อได้จำกัดรอบวงของ รากได้นะครับ นี่ เพียงเท่านี้นะครับง่ายๆเนาะเนี่ย น้ำที่เราผมผมที่ที่ผมผสมเมื่อกี้ประมาณลิตรกว่าๆนะครับผมก็ตวงมาประมาณครึ่งครึ่งถังเนี่ย แค่นี้เองอ่ะวันนี้ก็มากับคลิปสั้นๆนะครับกับวิธีการเร่งดอกมะละกอนะครับอยากให้มะละกอลูกอวบลูกใหญ่นะครับ บวมเลยเพื่อนกัน <laughs> อย่ารดเยอะนะรดเยอะมันแตกนะครับนี่ ทำเพียงเท่านี้พอนะครับแต่มะละกอที่สวนเพื่อน มันจะมีอาการผิดแปลกไปในทันทีเลยตั้งแต่รดนะครับ ระยะเวลาในการใช้ก็หนึ่งเดือนเหมือนที่ผมว่าเนาะอ่ะวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกเยอะมากนะครับที่จะมารอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันจะมีทั้งวิธีการทำน้ำหมักนะครับแล้วก็วิธีการเพาะขยายพันธุ์พืชอีกหลากหลายวิธีมากมายนะครับวันนี้ขอตัวลาไปละนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ